สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยครับ อ่ะ ก็เหลือเวลาอีกแค่อาทิตย์เดียวแล้วนะครับสำหรับตู้กาชาของน้องเคียวกะที่กำลังจะหมดเวลาลงในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ เพราะงั้นในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่จะเข้ามาในตู้ต่อไป นั่นก็คือ มิซาโตะเซนเซ
もしも何か辛いことがあったら、遠慮しないで先生に言ってね。何があっても私があなたの力になってあげるから。
อ่ะ อาจารย์มิซาโตะครับ เป็นตัวละครระดับ สอง ดาวนะ จากกิลด์ Forestier นั่นเอง แน่นอนว่าก็ต้องมี pick up สาม ดาวเข้ามาด้วย อืม คงจะเป็นใครอื่นไม่ได้อีกแล้วนอกจากฮัตสึเนะจังครับ อันนี้ผมเดาเอานะ เพราะว่าเป็นกิลด์ Forestier เหมือนกันเนาะ เพราะงั้นใครที่อยากได้หรือว่าอวยฮัตสึเนะจังก็ไม่น่าจะพลาดเนาะสำหรับกาชาตู้นี้ โอเค มาดูที่สกิลของตัวมิซาโตะกันดีกว่าครับ เริ่มจาก ยู บี Sister Favor ฟื้นฟู เอช พี ระดับปานกลางให้กับสมาชิกทุกคนในปาร์ตี้ และเพิ่มพลังป้องกันเวทเล็กน้อยให้อีกด้วย ต่อไปครับ สกิลที่หนึ่ง Divine Force เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์เล็กน้อยให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ที่อยู่รอบตัวของมิซาโตะ buff นี้มีระยะเวลาอยู่ที่ สิบสอง วิครับ ต่อไปครับ สกิลที่สอง Affection Cure ฟื้นฟู เอช พี อย่างต่อเนื่องให้กับสมาชิกในปาร์ตี้หนึ่งคนที่อยู่หน้าสุด ระยะเวลา เจ็ด วิ แต่ว่า สกิลเนี้ยจะฮิวได้แค่ หก ครั้งนะครับ ต่อไปครับ สกิล อี เอ็กซ์ เทนเงียวโนอิโค เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ให้กับตัวของมิซาโตะเอง อ่ะ เป็นสกิล passive เนาะ สกิลนี้ อ่ะ สำหรับตัวของมิซาโตะเราควรจะอัพไว้กี่ดาวดี สำหรับใครที่ใช้ สอง ดาวแล้วรู้สึกว่า อืม ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เอาไว้แค่ สอง ดาวก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะขึ้น สาม ดาวก็ได้นะ คือผมเล่นอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นก็ใช้แค่ สาม ดาวนี่ครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย สำหรับเศษตัวละครของมิซาโตะสามารถแลกได้จากร้านค้าของดันเจียนนะ
主様、
ใครที่ไม่คิดจะเปิดกาชา
旅の準備を整えて、
แต่กะจะซื้อเศษสี่สิบห้าชิ้นแล้วค่อยมาแลกตัวของมิซาโตะ
より充実した冒険をいたしましょう。
ก็อาจจะต้องรอกันสักหน่อยนะ เพราะว่าตัวของอายาเนะที่ปกติในเซิร์ฟญี่ปุ่นอะสามารถซื้อเศษได้จากร้านค้าของอารีนาอ่ะ ในเซิร์ฟไทยตอนนี้ยังไม่มีให้ซื้อนะ ก็ต้องรอดูครับว่าพอตู้ของมิซาโตะเข้าจะมีเศษให้ซื้อเลยหรือเปล่า ก็ไปลุ้นเอาตอนนั้นก็แล้วกันเนาะ ต่อไปครับ มิซาโตะเป็นตัวที่ยืนอยู่แถวหลังนะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่ละสำหรับ skill buff พลังโจมตีเวทมนต์ที่คนอื่นต้องยืนอยู่ใกล้กับตัวของมิซาโตะ เพราะว่าพวกตัวเวทส่วนใหญ่อะก็ยืนอยู่แถวหลังกันอยู่ละ อ่ะ มาดูตำแหน่งยืนของมิซาโตะกัน ไซจิกะครับ แคล ยุย เคียวกะ อ่ะ ฮาซึเนะ อาริสะ ซึซึนะ ริโนะ ยูกิ อาโออิ มิซากิ ซึซึเมะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น pattern การใช้ skill ของมิซาโตะนะครับ เริ่มแรก skill หนึ่งครับ buff พลังโจมตีเวทมนต์ให้กับปาร์ตี้ ตามด้วย skill สองครับ regen แล้วก็เข้าวน loop skill นะครับ โจมตีธรรมดาครั้งที่หนึ่ง แล้วก็โจมตีธรรมดาครั้งที่สอง
いけない子。
skill หนึ่ง buff เวท โจมตีธรรมดาอีกครั้ง แล้วก็ปิดด้วย regen ครับ แล้วก็กลับมาวน loop อีกครั้ง ถือว่าเป็น loop skill ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าวน skill แค่ไม่กี่ครั้งก็สามารถ buff ได้ แล้วก็ regen ได้ สำหรับใครที่กังวลเกี่ยวกับ skill buff skill ที่หนึ่งของมิซาโตะว่า
いけない子。
ถ้าเป็นตัวเวทที่อยู่ตรงกลางอ่ะจะได้ buff นี้ไหมอ่ะผมไปลองแล้วนะ ตัวเวทที่อยู่ตรงกลางก็จะมีอาคาริใช่ไหมครับ โยริ แล้วก็แอนนาอ่ะทุกตัวได้ buff ครับ แต่ว่าตัวที่อยู่ข้างหน้าจะไม่ถึงนะ โอเค มาสรุปกันเลยดีกว่าครับ ว่าตัวของมิซาโตะนั้นเก่งหรือเปล่า สำหรับผมนะ ถือว่าเป็นตัว heal ที่จำเป็นเลยครับ ได้ใช้งานบ่อยมาก ไม่ว่าจะลงด่านธรรมดา dungeon ก็ดี อ่ะ arena ก็ยังใช้ได้ Clan Battle ก็ใช้ได้ครับ หรือไม่ว่าจะเป็น Luna Tower ที่จะเข้ามาในอนาคต อันนี้ก็ยิ่งจำเป็นเลย อ่ะ มาดูกันว่าตัวของมิซาโตะนั้นเก่งยังไง ข้อดีของมิซาโตะคือมี skill heal ถึงสอง skill ครับ โดยเฉพาะ skill สองที่ heal แบบ regen เป็นวินาที ถ้าให้เทียบกับ skill heal ของคนอื่น อ่า อย่างยุยหรือว่ายูคาริ ถึงจะ heal ได้แรง แต่ว่า heal แค่ทีเดียวก็จบไป แล้วถ้าหลังจากนั้นล่ะ ตัวแท้งของเราโดนการโจมตีที่รุนแรง กว่า skill heal นั้นจะวนกลับมาอีกรอบ คือบางทีมันก็ไม่ทันแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเป็น skill heal ของมิซาโตะ มันจะ regen ไปเรื่อยๆ จนกว่าเวลาจะหมด เจ็ด วิ regen ได้ หก ครั้ง ทำให้ skill เนี้ยสามารถประคองตัวแท้งที่อยู่หน้าสุดของเราอ่ะ ให้ล้มยากมากๆ ดังนั้นใครที่มีปัญหาผ่านด่านไม่ได้ ตัวแท้งข้างหน้ายืนไม่ไหว ผมแนะนำครับ ลองใช้มิซาโตะดู สลับใน Clan Battle ก็เหมือนกันครับ บอสรอบสองหรือรอบสามอ่ะจะตีโหดมากๆ แท้งใครไม่หนาจริง อัพดาวไม่เยอะ ยืนไม่ไหวครับ ตรงส่วนเนี้ย Misato ก็น่าจะช่วยได้เหมือนกัน อ่ะ และอีก skill ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ skill heal ของ ยู บี ครับ อันเนี้ย heal ได้แรงเหมือนกับของยุยเลย แค่นั้นไม่พอ ยังเพิ่มพลังป้องกันเวทได้อีก ทำให้หลายครั้งอ่ะเราสามารถใส่ Misato ไปในทีมกายภาพ อ่ะ แต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่า อืม ถ้าจะเอา heal กับแค่เพิ่มพลังป้องกันเวทใช้ลินก็ได้ใช่ไหม ตัวนั้นอ่ะมี buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ แถมไม่ต้องกด ยู บี ก็เพิ่มพลังป้องกันเวทได้ แถมเพิ่มได้เยอะกว่า Misato อีก โอเค ตรงนั้นก็จริงครับ แต่ว่า Misato อ่ะจะ heal ได้แรงกว่าลินเยอะเลย แถมมี skill heal อยู่สอง skill ตัวของลินอ่ะ heal ได้เบามากๆ แทบจะหวังผลเกี่ยวกับการ heal ไม่ได้เลย คือกว่าลินอ่ะจะ heal ได้แรงก็ต้องรออุปกรณ์ประจำตัวก่อนครับ โดยรวมคือถ้าจะหวังผลเรื่อง heal นี่ต้องตัวของ Misato เลย อ่ะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวก็จะหาว่าอวยเกิน อืม ไม่ใช่นะครับ ตัวของ Misato ก็มีข้อเสียเหมือนกัน และข้อเสียนั่นคือ Misato ไม่มีการโจมตีเวทรุนแรงที่พอจะหวังผลได้ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้า ก็มันเป็นตัว sup นี่ จำเป็นต้องตีแรงด้วยเหรอ คือในบางสถานการณ์อ่ะ มันก็จำเป็นนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เช่น อืม ถ้าเราลงด่าน แล้วเจอพวก monster ที่มีพลังป้องกันกายภาพสูงมากๆ ที่จำเป็นต้องใช้พวกตัวสายเวทอะช่วยตี อย่างพวก monster ที่เป็นหินหรือว่า golem อะ แต่ว่าทีมของเรามันมีแต่กายภาพไง ถ้าลำพังแค่ตัวของ Misato อะอาจจะฆ่า monster นั้นไม่ทัน แล้วก็เวลาหมดไปก่อน คือถ้าเป็นปกติตัว heal ที่เราจะใช้กันบ่อยๆ คือยุยใช่ไหม นั่นแหละ ข้อดีของยุยเลยครับ มี skill โจมตีเวท skill หนึ่งนั่นเอง อืม มันก็อยู่ที่การเลือกใช้ตามสถานการณ์นะเนาะ แล้วก็ใน Luna Tower ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยในตอนเนี้ย ตัวของ Misato ถือเป็นตัว heal ที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลย ถ้าไม่นับพวกตัวหกดาวนะ คือพอใช้ Misato อะบางครั้งเราไม่ต้องใส่ตัวแทงก็ได้ไง ให้ Misato heal ประคองตัว damage ที่อยู่หน้าสุด ตัว damage ที่อยู่ข้างหน้าก็ ยู บี รัวๆไป ดูดเลือดรัวๆ คือเกจ ที พี อ่ะมันจะเด้งไวมากครับ เพราะว่าตัวหน้าเรารับ damage จาก monster เต็มๆไง อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัว Misato ต่อไปครับ สำหรับคนที่อยากจะฟาร์มของไว้อัพตัวของ Misato ใช้ล่วงหน้า อ่ะ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าพวกตัว sup ตัว heal อ่ะ ถ้า rank ต่ำกว่าเจ็ดลงไปนี่ heal เบามากๆ เบาถึงขั้นที่ว่าไม่ใส่เลยดีกว่า ใส่ตัวตีเพิ่มเข้าไปอีกตัวจะคุ้มกว่า ชาร์ต Item ที่จะให้ดูต่อไปนี้คือ Item ที่ใช้อัพตัวของ Misato ได้ถึง Rank แปด นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ชิ้นแรก Wand of Fakenwood สอง ชิ้น Doctorate Staff สี่ ชิ้น Compassion of Unicorn สอง ชิ้น Celestia Spear Watcher หก เศษ Flower Bud Wand สิบ เศษ Devil Horn ยี่สิบ เศษ Moon Wand สี่สิบ เศษ Rod of Light สี่สิบ เศษ Fashionable Bracelet หนึ่ง ชิ้น Nun Hood หนึ่ง ชิ้น Witch Headband สิบ เศษ Witch Hat ห้า เศษ ต่อไปครับ Journey Robe สี่ ชิ้น Spring Color Robe สาม เศษ Nordic Robe สอง เศษ Cupid Robe ห้า เศษ Philosopher Robe ห้า เศษ Grand Magician Robe ยี่สิบ เศษ Leather Boot สอง ชิ้น Cloud Boot สอง เศษ Witch Boot หนึ่ง ชิ้น Hunting Boot สอง เศษ Witch Parade Boot สิบ เศษ แล้วก็ Wizard Boot ยี่สิบ เศษ ต่อไปครับ เครื่องประดับ Fighting Bracelet สี่ ชิ้น Protective Pendant หนึ่ง ชิ้น Magic Monocle หนึ่ง เศษ Jewel of Wisdom หก ชิ้น Jewel of Love หนึ่ง ชิ้น Pattern Bracelet ห้า เศษ Turquoise Earring สิบ เศษ Emerald Earring ห้า เศษ Pearl Earring ห้า เศษ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ Solar Laurel สิบห้า เศษ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะดูจำนวน Item ที่เรามีอยู่ได้ที่ไหน ก็มาที่นี่ครับ เมนู Item อุปกรณ์สวมใส่ อ่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเราเก็บ Item ได้ครบหรือยัง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย